หัวเราะ หัวเราะนะลูก
เก่งนะ
ว่าหาสเต็งจ้ะ ลองหาสเต็งนึงค่ะ คุยรู้เรื่องบ่ล่ะ เพราะว่าอย่างรู้บ่ ต้องมีเสียงแบบ เปิดเพลงแน่เลย ร้องปกติ ต้องเปิดเพลงเสียงดังกันที่เราแล้วอยู่บ้าน
ไม่ได้ บ้านผู้สาร
สเต็ง สเต็งขี่รถมาหากุ้งเหรอ แล้วสเต็ง Happy birthday
อยู่ไหนเนี่ย เอา ฉลองวันเกิดเตี่ย
โอ้
ฮะ
Happy birthday ครับ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด คือพากันเงียบค่ะ คือบ่ได้เปิดเพลง
ฮะ อยู่บ้านบ่มีคนสนใจพี่เต้งแต่
ไปหาป้าจูนจ้า
โอ้ บ่รู้ว่าบ่มีคนสนใจนะ สารจะมาครับ มาอยู่บ้านสะแต้ เจ้ โอ้ น้าสารนั่นส่วนตัวอยู่สองคนเนี่ย เอากินแบบเต้นนั่นเหรอพี่เต้ง
เดี๋ยวสวัสดีพี่จูน พี่จูนคะ พี่จูนคะ สวัสดีค่ะ พี่จูน จ้า พี่จูนกินหมูกระทะด้วยกันค่ะ อ๋อ จ้า สเต็ง สเต็งมันบ่มีใครเลยได้ไปหาป้าจูนจ้ะ
น้าสารว่าเต้งคือบ่โทรเอิ้นน้าสารไปกินแน่ว่าดอก แสดงว่าลืมน้าสารแล้ววะ แสดงว่าบ่มีผู้ใดสนใจแล้วน่ะ โอ้ สนใจแต่ผู้อื่นเตี่ย สนใจแต่ผู้อื่น โอ้
ได้ฉันว่าได้ไปหาป้าจูน
เนี่ย น้องพาเฮ็ดหยังน้องอ่ะ น้องอ่ะ พาน้องไปเที่ยวคาเฟ่แหน่พี่เต้ง พาน้องไปเที่ยวคาเฟ่แหน่ พาไปเห็นผู้สาวอีกหน่อยแหน่ ไปอยู่แต่นั่นในบ้านยังไง มันบ่แม่นนั่น ฮะ
อ๋อ เบิ่งบอล
บอลบุรีรัมย์เตี่ย บุรีรัมย์กับ โอ้ เมืองทองกับอันนั้นเตี่ย คอน นี่ยังบาเยิร์นเตะแล้วติบาเยิร์นน่ะ พ่ออยู่ไหนเก้อ เก้อพ่ออยู่ไหนแล้ว โอ้ พ่ออยู่บ้านอยู่ตินะ